สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่า มาหาเห็ดขมอีกแล้วเด้อจ้า
สวัสดีครับ
หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เลยจ้ามาเมื่อยกับยายอีกแล้วมื้อนี้ เป็นจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า จ้า ยายพ้อละดอกหนึ่งเด้อจ้าดอกแรกแหกหมาน งามๆ มานี่ดอกหนึ่งอีกเด้อจ้าเด้อนี่ โอ้มันจะดอกงามๆพุ่นเถา อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ เอา เดี๋ยว นี่
อยู่ไส
นี่ นี่ พ้อสองดอก กำลังเต็ด อุ้ย ข้อยบ่ได้กดเด้อเฒ่า
เปิดนะนะ
อะ กดอยู่หังวี่ไปทางใดบุ เออ ถ่ายอันนี้ไว้ก่อน
ยังดิ้นลง
อ่ะ
มันดิ้นแห้งของเขาจำบ่ได้ โอ้ย ตาทองที่เก่าอันหนึ่งนี่ บ่เฮ็ดอันนั้น
งามงาม อ้าว
เก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อน มา มาพี่น้องมา เห็นบ่พี่น้อง มา มา คนหลายหลายมื้อนี้ มา 10 กว่าคนเด้อจ้าเด้อ
กวดมาถมตัวนี้
เอาเก็บ เอาเก็บเถาะ
อุ้ย โอ้ย จังซี่แหละพี่น้องให้เก็บไว้นี่ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องบาดนี้
เอามา มาพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อมื้อนี้
เก็บดอกนี้ก่อนพี่น้อง
มื้อนี้ยายว่าสิพักผ่อน ตาทองว่ามาหาก่อน ยายว่าสิไปหาแนวอื่นหาคนอีโปม ปะตาทองว่า เก็บบ่เฒ่า เก็บบ่
ดอกนึงเด้อพี่น้อง
สองดอก
ยกขึ้นมาปาดนี่คือกันบ่
เออ ยกมาปาดนี่ซะแหละ
เด้
นี่เก็บรัวๆไปเลยมื้อนี้ ขอสิท้าย อันนี้ก็นึกจะทันเก็บ เออ ไม่ยังหมดครบบ่ หมดครบ เออ เอา
เก็บเอาเด้อพี่น้อง ดอกนึงสวยๆ มากๆ โอ้ย ต้องเก็บเลยล่ะพี่น้อง แน่
ตาเพ่ง มาจากทางไหน
ลงไปเอาอหย่าง
ฮะ
อืม
เออเดี๋ยวผ่ามันในก้น ยังเก็บอยู่ อย่าท้อถอย สู้ สู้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  โอ้ย <laughs> บุกกันไปเลย พี่น้องเอ้ย
หน้ากล้องแหละ
เออเอาไป
เฮ็ดต้อง
งามๆด้วยจ้านี่ เอา
ใช่ครับพี่น้อง
เก็บ
ใส่มือตูดเลยได้พี่น้อง
โอ้ย
ปลาหยาหกโคตร
ปัญญาหก เก็บเด้อพี่น้องเก็บให้มีด
มีดอยู่ใต้ข้างนี่แหละ มันข้างอาใหม่มันสอดบ่ได้ เด้อพี่น้อง
ผัวเขาได้เต็มก็ตาแม่ยายอาจ นะ
เขาเจ็บอยู่นี่
โอ้
ปลาหกโคกนี่คอยโค้งเข้ามาอุ้ย คอยบ่ปาก
นะ เออ เอาเก็บเสาเก็บเอาเก็บมาเด้อพี่น้องมาเก็บเด้อ สามดอกด้วยจาน นี่ นี่ดอกใหญ่งามๆเสาเก็บ โอ้ยดอกงามเนาะเสาเนาะ
ดอกยางงามเลยพี่น้อง
เออ
ดอกอันแน่กระทืบ
เดี๋ยว
น่ะ
เอาเก็บผู้ใดเหยียบวะ นั่น ตี เออ รัวๆนี่
บ่อนข่อยเจ็บเอานี่
สองดอก
นี่แหละบ่อนข่อยเจ็บเอานี่
เก็บเอาอ่ะ
สองดอก
เก็บเก็บพี่น้องเก็บ
เด้อพี่น้อง
เก็บพี่น้อง
พออยู่แล้วครับพออยู่แล้ว
เก็บ มือบัง
บ้างนะ
เออ จ้า นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ เก็บพี่น้องเก็บอุ้ย เห็นบ่พี่น้องดอกใหญ่ๆงามๆดอกกำลังแกงเลยพี่น้องเอ้ย นี่
ดอกนี้อ้ว
เออ เออ ยาย เห็นบ่นี่งามๆเก็บพี่น้องเก็บมามา
เกียร์มุนเหมือน
นี่บ่
อ๋อ
อุ้ยตามท้องไปเอาบ่ได้
นอนนั่นแหละ
เออเออเก็บเอาก่อนเถอะ
เก็บเลยเนาะ
เออมามามาข่อยสิเก็บเอง
เนี่ย
ดอกงามๆเลยจ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เออ รัวๆไปเลยวันนี้ เออ เอาเถา เอาใส่คุมาใส่คุให้เบิ่งตาทอง นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ไก่เสียนี่แล้วนี่ ไป นี่ เท้า
นี่พี่น้อง ดอกนึงงาม
ๆ ดอกงามๆมันเด้อจ้า นี่ นี่
งามสวยๆ
งามสวยๆเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ไกลๆกันดอกนึงเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่ ถ่ายนำเก็บนำกะ เป็นจะได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้าเด้อ นี่ เออ อย่าเก็บมือเดียว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เอานี่เก็บอยู่ ยังบังอยู่นี่ นี่ เออ เอา มา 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 เก็บแม่ยายเด้อนี่ เห็นบ่ โอ้ย แนมบ่เห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ ดอกงามๆ นี่เลยจ้า ดอกหนึ่ง นี่ เสามาเคลียร์ตรงนี้ก่อน เออ เอา เก็บตรงนี้ก่อนเสา เออ มาเอิ้นพี่น้องมาทีละเท้า
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ ตาทองกำลังเพาะ
มาพี่น้องมา
เป็นจุ่มอยู่
เออ
นี่ ออกงามๆก่อนเด้อ
แน่ ตัวนี้เลยเฒ่า ส่ำนี้จะสิเลยแซ่บดี
ย่อขึ้นมา
เออ นี่
ปาดทั้งเทิงเด้อพี่น้องเอ้ย ปาดทั้งใต้ห้องบ่ได้ นี่เด้อพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
มาเก็บเห็ดขมสองมื้อแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้ยายกับตานี่เด้อจ้า นี่
นี่พี่น้อง ดอกอุบวบอุบวบ
บังมือเฒ่า บังมือ เออ เอา
ล่มแล้วพี่น้อง
<laughs> เก็บเฒ่าเก็บ อู้ย ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะเฒ่าเนาะ
ดอกนี้สูงจนถึง งาม
มา มาหา มันอยู่หม่องโฮกกระโพด มาหา สาย มาหา ตัวนี้ลาตี้ อีลาตี้เขาไปหาเห็ดหยังล่ะสาย ลาตี้เขา โอ้ย เฒ่า
อยู่ลึก หก
บ่พี่น้องโอ้ย
โอ้
บัง บัง
บังหลายเด้อพี่น้อง
ให้เบิ่ง
เห็นเนาะ
เห็นแล้ว เอาเก็บ พูนนี่ดอก
นี่เด้อพี่น้อง เห็ดขม
ฮ้อนเนาะเฒ่าเนาะ
ฮ้อนเหลืออยู่ป่า
เออ
ลมบ่ทอ อยู่เฮือนจะมันห่มเนาะพี่น้อง
เออ โอ้ มาเก็บพี่น้อง มาเก็บ เออ เออ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ชูผู้ชูคน แฟนคลับเอ้ย ป้อนมือมา ป้อนมือมา นี่ น้อง
ว่าเขาบ่เข้าหน้าพวกผู้ที่เขามาเหยียบเบิ่ง
นี่ อ๋อ เห็นบ่นี่ มาเสามาเอา นี่ ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งอู้มันเถาหมดพี่น้องเอ้ย นี่มาพอเตโต เถาหมด ไอ้ต้นนุ่มๆ สองดอกเด้อจ้าเห็นบ่จ้าโอ้ยสามดอก เห็นบ่เออ ถะมื่น โอ้นี่ โอ้ยมื้อนี้แจ๋วแจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งเด้อจ้า
ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง อุ้ยขาพี่น้อง
เห็นบ่
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้องพ้นมือมา
บังแน่เด้อพี่น้อง เก็บมาใส่มือได้พี่น้องบ่ได้ปาด ดอกหนึ่งพี่น้อง
แล้ว
ยายเราย่างขวมไปวันหนึ่งขนาดตั้งทะลืออยู่แล้วก็แน่บ่เห็น
เออ บ่เห็นหงเด้อพี่น้องเอ้ยมันโหกระโพดนี่ สองดอกเปิดออกแห้งๆสิเดี๋ยวทาย
เปิดออกบ่ได้
นะ
มันมุนเพราะว่าดอกมันบานพี่น้อง
เก็บ ซ้ำนี่แหละแกงแซ่บ ต้มเมื่อวานนี่เขาว่ามันจูบมันบ่แซ่บ
แซ่บเหมือด
แซ่บเหมือนกันเป็นเห็ด มาเอามาป้อนมือมาพี่น้องป้อนมือมา
แซ่บเหมือดเลยพี่น้องเลย
เออ
ใช้มาดอกไฟก่อน
เอาเก็บพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่ เจ้า
มีดอกนึงพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่งด้วยจ้าอุ้ยตันจูรูเลยจ้าคือเจ้าของคัก อี
ตามพาเหือนก็นะ
ด้วยจ้านี่ เบิ่งก่อนมันเป็นๆด้วยเท้าน้ำมันเพิ่นนี่นี่ นี่ดอกใหญ่ๆงามๆด้วยจ้าเด้อ มาปอนมือมาเก็บยายแน่ยายเด้อจ้าเด้อ ทุกผู้ทุกคน นี่พี่น้องเอ้ย กำลังงามๆ เออ ห่อนห่อน ลงหลุมก่อน จะได้ตะท่อง ติพ่อติจ้า นี่ งามงาม มาเก็บตะท่องมาเก็บให้ขอเก็บ แค่เก็บ <laughs> เป็นบ่พี่น้อง เก็บมือเดียวฮึ มามามาเก็บก็ยายเด้อ นี่เจ๋วเจ๋วเลย ฮะ นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ เออ แตกหมด นี่ ยายเก็บเห็นหุงบ่ นี่เลย ปังปังปังเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ถ่ายเก็บนำละ บ่ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายยายเก็บคนเดียวแล้วมันสีอันนี้แน่
กำลังงามๆ ขอโทษขออภัยนะเด้อพี่น้องเด้อ ลายหูลายตา
จ้ะ
ตากับยายนี่แหละ เป็นจังซี่แหละ
<laughs>
กะถ่ายขึ้นมาก็ถือขึ้นมาหันมานำเรื่อย แต่ตาแล้วก็หันกล้องนำมือตา
ถ่ายบ่
ก็มันสิวินหูวินตาพี่น้อง ขอโทษ
แต่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า
ขออยู่บ่พี่น้อง
เอาดอกงามตัวนี้ เก็บ เห็นบ้าง เก็บ เอาเก็บ เออ เห็นแล้ว นี่เด้อพี่น้องเอ้ย หมานหมาน นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ เก็บอยู่ นี่ มันว่าจะได้เฒ่า มันว่าอยู่ไส
โอ้ย กว่าก็อยู่ทางใต้มันว่า
เออ งามๆ เลยจ้าเด้อ
เอาบ่นี่
เอา
นี่ไหม
เอา
ดุมแน่บ่แน่ละมื้อนี้ เพราะว่ามันเต็มที่ละ นี่พี่น้อง นุ่มแน่บ่แน่ละน้องพี่น้อง นั่งจึ้งคือกันล่ะ
เอา
ล้างได้
เก็บ
ล้างได้มืด เอาเข้าไปล้างก็ใส่ตู้เย็นไว้ นึ่งไว้ แกงใส่ขี้เหล็ก ขมอร่อยคือกัน
เก็บ
นี่จะเป็นอหย่างจังมันบ่เข้ามีดนี่ อุ้ย มันคาฮาก แล้วพอมันบ่เข้าอย่างพี่น้อง อุ้ย
เอ้ย ถึกหยังล่ะ
นะ
เอา
นะ
เอาเก็บให้
โอ้ ไปพุ่นเลย
นี่ สองดอกเลยจ้า นี่จ้าเด้อ เห็นบ่พี่น้อง มาสองดอกงามๆ หมานหมาน เอาเก็บก่อนเด้อพี่น้อง อู้ย กำลังงามๆ เอาเท้า เออ หมานหมาน เต็มกระตาล่ะ เออ เอาเท้านี่มาเก็บเจ้านี่
เก็บดอกนี้
หาไปทางไหนบ่นี่ป้า
เลาะนี่แหละ
เออ เก็บอยู่
เ
บัดนี้เก็บ
พออยู่แล้วพี่น้อง
นี่ดอกงามงามเบิ่งอุ้ย แล้วเรียกมารอให้เบิ่งได้
สวัสดีค่ะ
เออหมีบอออกจากกันมา อุ้ยมีแต่ดอกงาม
แต่แยกกันหาเนาะจ้ะ
แมน
ได้ยินแต่เสียงเว้าโกกโกกอยู่
<laughs> สองดอก
นี่อีกดอกนึงพี่น้อง
สามดอกเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ให้มันไล่ๆเท่า
ไปไล่ตัวคงเอาหยังเหงื่อออกบ่ปิดเนาะ ก่อน
สี่ดอก
เด้อพี่น้อง
ห้าดอก
บ่เอาหยังเหงื่อออก นี่พี่น้อง คงมันก็ไล่จังซั่นล่ะ มันเด้อมันพี่น้อง มันอยู่สูงพี่น้องมันโลมน้ำเรียกว่างให้พี่น้องเบิ่งดีบ่ได้
มันอยู่ในกระเท
ยายก็หันกล้องขึ้นน้ำซึบปึ๊บๆอยู่บ่เซาจักเทื่อ นี่เอาบาดนี่อยู่น้ำมือแล้วบาดนี้
งามเอาเดี๋ยว
นี่
เอางามแล้วเอา เก็บ
เอามือเก็บเลยเลย
บ่ได้ปาดด้วยจ้านี่บ่ทันปาดสิไปปาด ใส่เนี่ย
ปาดอยู่เฮือนพุ่นล่ะพี่น้อง ย่างแท้
เก็บเร็ว เห็นบ่พี่น้อง ดอกงามๆนี่
ข่อยลงไปข่อยเหยียบไปนี่ว่าบ่
เออ
เอาที่เก็บเลย
มัวๆเลย
แดงๆเนี่ยนี่
เอามาเก็บ
คนที่เก็บได้
เก็บเขา เอาเห็นบ่พี่น้องอะ มันอยู่เนี่ยหญ้าหกกระโพด
พี่น้อง
เออ งาม
นี่เด้อพี่น้อง
นี่แล้วเท่าเนาะ
อย่างงามๆ
รัวไปเลย ลูกเจยไปทางใดบุมื้อนี้ได้ยินโทรมาว่า
สิกลับบ้านเหรอ
ไปหยังวะสิกลับบ้านแล้วไปหยังโพ่นทรายเด้อจ้าเด้อเพิ่นว่าเพิ่นได้เต็มกระตาแล้ว ยายบง ยายเลยมากระตาเพ่งมาหาเห็ดขม
พี่น้องเด้อ
เอา
ตากำลังเก็บมันๆเลยนี่
เอาเลยเอาเลยเฒ่าเอาเลย
เก็บไว้ก็บ่ได้พี่น้องมันค่าหญ้ามันดอกมันหักหมด
เออหัก
ตาเอามือเด็ดเอาแหละดอกน้ำมือนี่
นี่ เป็นจุ่มเลยเด้อจ้าเด้อนี่
นี่ละ
เออ
บัดสิหมานก็บ่ยาก
บัดสิหมานเต็มกระตา นี่นี่
ยายบ่ทันได้ไป
เต็มกระตาแล้วได้
ยายย่างช้า
ยายได้เต็มกระตาแล้ว
ฮะ
เก็บเถอะ
คือเห็นหน่อยแท้กล้อง เห็นยังพี่น้อง
เห็นแล้ว
โอ้หญ้ามันก็หลายนะพี่น้อง ใหญ่แล้วก็จับกล้องจะได้หรอกมาหมาน ใส่มือดีกว่า
เห็ดกันมายังสิมัดตู้ยายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ตาก็จับขึ้นมาก็
เป็นบ่อย ดอกมันงามงาม
พี่น้อง
เอา
ดอกหนึ่งข้างใน โอ้ย พี่น้อง
เอา
เจ้าดอกเดียวนี่นะ
เออ
ค่อยว่าได้สองดอก
เอา งามงาม
คนแน่มันเป็น
โอ้ย เบิ่งทีละยกไปยกมาอยู่
แม่
เนาะ กำลังงามๆเลยจ้าเด้อ มีแต่ดอกอ้วนๆ พี่ๆเลย
ปุปุอยู่
เออ ปุปุคือเจ้าของเนาะ เกียร์ลมปะละงองทีละ โอ้ย จะเป็นงาม
ถือเครือ เล็กน้อยลงปั๊บลงพูดอกบ่ใช่มีแล้ว เดี๋ยวออกกระสางงามๆ เห็นดอกงามๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว
นี่
เก็บพี่น้อง
ยายแล้วก็
อ้าว เก็บพี่น้องเก็บ เจ้ามีเอ้ย ดอกไงดอกงามเลยจ้าเด้อ นี่แหละปังปังปังเอง เจ้าห้อยเขาเคลียร์มูลเมิดเลยพี่น้องเอ้ย เขาเคลียร์มูลมูลมูล นี่ดอกหนึ่งอีกเด้อจ้า ดอกงามๆ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ผักยกติเฒ่ากินน้ำแดงติ
กินน้ำแดง
เออ เจ้าไม่แห้งผักยกก็เด้อจ้าเด้อนี่ ตาทองกินน้ำแดงนี่ เดี๋ยวเจ็บปะตาอยู่เด้อจ้านี่ ยายได้หลายอยู่นี่ เจ็บปะตาอยู่ ยายสิจบคลิปกลางป่าเด้อจ้าเด้อ ยายสิเอา EP 2เด้อจ้า จบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ คลิปเห็ดขมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า อยู่บ้านหยังเขาเอิ้น อยู่บ้านน้ำคำเด้อจ้าเด้อ คำเด้อจ้า คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน โรคภัยก็อย่าไปไกลไปไกลเด้อจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ